สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ live stream ของ Lookhnon ASMR นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในโซนของม่านไฟสีขาวนะคะ Celebration Great Celebration of 2023 นะคะ Celebrate 2024 นะคะ มารับชมแล้วก็ผ่อนคลายกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าห้างนะคะ เขาก็จะจัดเป็นCelebration นะคะ 2024 นะคะ The Great Celebration of 2024 นะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็มาชมไฟเรืองแสงม่านไฟสีขาวๆนะคะ สวยงามตระการตามากๆเลยนะคะ เขาก็จะเดินไปให้สวยๆเลยนะคะ ก็จะเดินเข้าไปในส่วนของตัวข้างในอาคารนะคะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับม่านไฟสีขาวนะคะ เป็นประกายสวยจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ประดับด้วยลูกโป่งนะคะ สวยๆนะคะ หลายๆสีเลยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในม่านสีขาวด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าห้างนะคะ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ พี่สาวเมืองสิงห์ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การ live stream นะคะ Lookhnon ASMR นะคะ วันนี้พามาดูม่านไฟสีขาวนะคะ Celebration The Great Celebration of 2024 นะคะ ก็เข้ามาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับม่านไฟสีขาวๆนะคะ สวยงามตระการตาจริง ๆนะคะ หน้าทางเข้านะคะ มาชมด้วยค่ะจากสาวเมืองสิงห์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ ในช่วงของปี 2024 นะคะ The Great จริง ๆ นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามา 200 กว่าดวงใจก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง 300 ล้านดวงใจนะคะ Hello my friend, thank you so much for coming, watching and support to my live stream. This my stream present of the white light to great celebration of 2020. Thank you so much. Don't forget to press like, share and subscribe. เดี๋ยวเราก็จะมาเดินชมกันนะคะ นี่นะคะเขาก็จะให้เข้าเป็นประตูสวยๆนะคะ ไฟก็จะงดงามตระการตานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะน้องเศรษฐีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เจอกันครั้งแรกนะคะ น้องเศรษฐีมาพร้อมกับหัวเราะนะคะ ตอนนี้ขอบคุณทั้ง 400 ล้านดวงใจนะคะ เราอยู่ที่ทางเข้างานหน้าห้างนะคะ ซึ่งวันนี้พอดี ลูกหนอนมา นัดคุณหมอนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆกับหน้าห้างนะคะ ก็เลยเดินข้ามมาเจอไฟสวยๆงามๆนะคะ ก็เลยเข้ามาเดินผ่านม่านไฟนะคะ เรืองแสงสีขาวนะคะ เขาเรียกว่า The Great นะคะ เขาเขียนป้ายเป็น The Great Celebration 2024 นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาดูม่านไฟเรืองแสงสีขาวๆ แล้วเดินไปพร้อมๆกันนี้ก็จะทำให้ปี 2024 มีแต่คำว่า The Great นะคะ The Great ก็บอกว่าก็คือดีงามแล้วก็สุดยอด ไม่โดนหลอกนะคะ ดรเคนก็บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณดรขวัญชัยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ Lookhnon จากน้องเศรษฐีนะคะ ตอนนี้เราเดินผ่านม่านสีขาวแล้วนะคะ สวยงามจริง ๆนะคะ ตระการตามากๆเลยนะคะ นี่เพิ่งมีโอกาสมาเดินหน้าห้างนะคะ เพราะว่าปกติจะอยู่ที่งานสวนเรืองแสงนะคะ พองานสวนเรืองแสงหมดก็จะมาพอดีผ่านมาพอดีนะคะเขาก็จัดได้สวยงามนะคะสำหรับ ตรงมุมต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นมุมม่านไฟสีเรืองแสงสีขาวนะคะ สวยจริง ๆนะคะ ขอบคุณทั้ง 250 ล้านดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR นะคะ พี่อารีเมืองสาวเมืองสิงห์ก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้นะคะ สวยงามนะคะ ประดับประดาด้วยโซนลูกโป่งนะคะ แล้วก็มีซุ้มไฟสีขาวนะคะ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ก็สวยงามนะคะ เนี่ยเขาจัดสวยไฟสวยๆงามจริง ๆนะคะ ขอบคุณทั้ง 650 ล้านดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR ด้วยนะคะ วันนี้ยอดสวยนะคะ ตอง 5 เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเขียนว่า The Great นะคะ Celebration 2024 นะคะ ก็สวยงามนะคะ จะเป็นม่านสีขาวนะคะ ขอบคุณทั้ง 555 ดวงใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR นะคะ สวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์จากน้องเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ วันว่างก็มาเดินชิวๆได้นะคะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ หน้าห้างบางทีก็จะมีลานกิจกรรมแล้วก็มุมสวยๆนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีตลาดนัดชิวๆด้วยนะคะ ข้างนอกก็จะขายเป็นพวกอาหารแล้วก็เสื้อผ้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่านแสงไฟสีขาวนะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะ เหมือนเดินอยู่ในงานสวนเรืองแสงเลยนะคะ สวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะ งานสวนเรืองแสงเขาปิดตัวไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่งานกาชาดซึ่งจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันที่ 12 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีบรรยากาศไปที่งานกาชาดกันนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ม่านไฟก่อนนะคะ ม่านไฟสีขาวนะคะเขาบอกว่าสีขาวก็คือสัญลักษณ์ของความ สะอาดบริสุทธิ์นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะเขาเขียนว่าเป็น The Great ก็คือสุดยอดดีงามนะคะ ในปี 2024 เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มพรไพศาลยินดีต้อนรับนะคะ บอกว่า love ที่3นะครับดรเคนบอกว่าปังมากขอกราบขอบพระคุณมากมายเลยนะคะดรเคนนะคะ แล้วก็น้องเศรษฐีบอกว่าไฟสวยมากๆเลยนะคะ สาวเมืองสิงห์บอกว่าสวัสดีค่ะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะดรเคนขึ้นหรือยังคะไม่เห็นมันแจ้งเตือนเลยนะคะ วันนี้ ยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมคะดรเคนไปชมอันนั้นให้แล้วนะคะ ชมยาวๆไป 2 ชั่วโมงแล้วค่ะแล้วก็นอนหลับสนิทเลยนะคะสำหรับดรเคนฝนตกนะคะ แล้วก็ภาพสวยจริง ๆนะคะ ก็ขอให้อันนั้นเฮงๆปังๆเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเสียง ASMR ของดรเคนนะคะ ดีงามมากๆเหมือนกันนะคะ ดรขวัญชัยสวัสดีค่ะ จากพี่หนุ่มพรไพศาลนะคะน้องเศรษฐีบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณพรไพศาลนะคะ เมื่อคืนน้องเศรษฐีก็ทำเกี่ยวกับ เมื่อวาน premiere ที่เข้าไปย้อนชมย้อนหลังก็บรรยากาศสวยนะคะ น้องเศรษฐีนะคะ ที่เป็นท้องทะเลนะคะ สวยงามจริง ๆ เลยนะคะ ที่นี่เขาก็จะพูดเป็นภาษาใต้นะคะ ก็จะพูด ข้างๆก็จะเป็นดอกก้ามปูนะคะ สวยงามจริง ๆนะคะ ไฟสวยจริง ๆนะคะเขาใช้ไฟสีขาวเลยนะคะ เย็นสบายตานะคะ เนี่ยค่ะเขาจะเขียนว่างาน เนี่ยค่ะ The Great นะคะ The Great Celebration 2024 นะคะ ขอบคุณนะคะ ทั้ง 650 ล้านดวงใจที่ยังอยู่กับเรานะคะ อยู่หน้าห้างนะคะ ม่านไฟฟ้าสวยๆนะคะ เด็กๆมาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ มากับผู้ปกครองนะคะจ๊ะเอ๋คุณเศรษฐีจ๊ะเอ๋คุณแม่เขาแช่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ แสงไฟม่านสีขาวนะคะ The Great Celebration of 2024 นะคะ ขอบคุณ คุณแม่ข้าวแช่ด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่ข้าวแช่มี premiere นะคะ2ทุ่มเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแม่ข้าวแช่นะคะ2ทุ่มตรงนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น premiere เกี่ยวกับอะไรต้องไปลุ้นดูลุ้นชมกันนะคะ พี่หนุ่มพรเมสารมาอีกช่องหนึ่งนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ กำลังจะทักทายคุณแม่ข้าวแช่พอดีหลุดพอดีนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณแม่ข้าวแช่มาแล้วก็หลุดพอดีนะคะ ไป ย้อนชมให้กับคุณแม่ข้าวแช่นะคะ ที่เป็นหิมะสวยๆนะคะ ก็ถ่ายได้สวยเหมือนกันนะคะ คุณแม่ข้าวแช่ที่ไลฟ์เองนะคะ ที่ละอองหิมะโปรยปลายนะคะ สวยจริง ๆนะคะสำหรับคุณแม่ข้าวแช่นะคะ บอกคุณแม่ข้าวแช่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ หลุดไปเลยนะคะ อันนี้ก็มาชมอีกด้านหนึ่งนะคะของไฟนะคะ ก็สวยงามนะคะ ชื่อ The Great Celebration 2024 นะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้หน้าปกพิมพ์ผิดนะคะ เดี๋ยวต้องไปแก้ไขนะคะ พิมพ์เป็น 2025 นะคะ น่าจะมือเร็วไปนะคะ ขอบคุณ200 ล้านดวงใจนะคะ ที่ยังอยู่กับเรานะคะ love love ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขความปังนะคะ เสมือนที่ชื่อว่า The Great นะคะ The Great Celebration 2024 นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะแล้วก็ประดับประดาด้วยลูกโป่งนะคะ ด้านบนก็สวยนะคะ เป็นลูกโป่งสวยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Lookhnon ASMR ด้วยนะคะที่เข้ามาและยังอยู่กับเรานะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ235 ล้านดวงใจนะคะที่ยังอยู่กับเรานะคะ เวลาดูแสงไฟอะไรก็ผ่อนคลายดีเหมือนกันนะคะ ได้ยินเขาขายเฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยชากังราวนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อสักนิดนึงค่ะได้ยินเสียงโฆษณาอยู่นะคะ เฉาก๊วยชากังราวอร่อยนะคะ เฉาก๊วยก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ ว้าวต่อค่ะพี่ Lookhnon สวัสดีค่ะน้องยง Happy Share นะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่งาน live stream นะคะของ Lookhnon ASMR นะคะน้องยงตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะก็ยอดเยี่ยมนะคะปรบมือให้กับน้องยงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องยง Happy Share ด้วยนะคะเพราะว่าน้องยงตอนนี้ผ่านด่านเสร็จแล้วนะคะก็เป็นการเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะก็ยินดีด้วยนะคะน้องยง Happy Share นะคะยงชอบค่ะแสงสวยบ้านพี่ Lookhnon ใช่ค่ะดูแล้วผ่อนคลายนะคะสบายตานะคะ ดูแล้วเพลินดีนะคะอะไรที่เป็นแสงไฟสวยๆนะคะตอนนี้อยู่ที่ม่านสีขาวนะคะซึ่งเขาจัดหน้าห้างนะคะ ก็มาเดินเล่นผ่อนคลายซึ่งจะไม่ได้เข้ามานะคะนี่เป็นโอกาสที่อยู่ ตรงข้ามโรงพยาบาลที่ไปพอดีนะคะวันนี้นัดประจำคุณหมอติดตามอาการประจำปีนะคะ ก็โอเคสบายนะคะไม่เป็นอะไรมากมายนะคะเป็นปกติทุกอย่างนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ห่วงใยก็ต้องขอขอบคุณมากมายเลยนะคะก็ผลตรวจออกมาแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวก็จะมีนัดติดตามอาการเรื่อยๆอีกนะคะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะขอบคุณน้องยงขอบคุณดร.เคนด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ข้าวแช่ด้วยนะคะ มีเด็กร้องนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียง ค่ะน้องก็หยุดร้องไปแล้วนะคะแต่ว่าน้องเข้ามากับผู้ปกครองนะคะ สวัสดีค่ะคุณมาสมนะคะสวัสดีค่ะมาสมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การ live stream นะคะสำหรับ Lookhnon ASMR นะคะมาสมกับสาวเมืองสิงห์ตอนนี้ก็กำลังเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะคะเก็บ ไม้เก็บระยะทางอยู่นะคะยังไงก็จับไม้จับมือแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้กับสาวเมืองสิงห์ได้นะคะ ก็นี้จะเป็นม่านไฟสีขาวๆนะคะ ค่ะสำหรับไลฟ์ของม่านไฟสีขาวๆ แล้วก็ Celebration 2024 เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะสำหรับไลฟ์นี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ FC ทั้งหลายแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะไลฟ์นี้นะคะ